Huawei Mate สี่สิบ Pro Porsche Edition ดูแบบนี้สวยกว่า Mate สี่สิบ Pro ธรรมดาครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของหัวเหว่ยนะครับ เจ้า Huawei Mate สี่สิบ Pro เนี่ยอีกแค่ สี่ห้า วันเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะเปิดตัวอย่างอลังการแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีนึง ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ชอบชิปคิรินของเจ้าหัวเหว่ยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่จะมีเจ้าตัวใช้ชิปคิรินตัวนี้นะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทางชิปเซ็ตของทางหัวเหว่ยเนี่ยก็ล่อยหลอลงไปทุกทีแล้วนะครับ ฉะนั้นคือต้องดูว่า ทางหัวเหว่ยเนี่ยจะมีวิธีการรับมืออย่างไร เพราะว่าข่าวเนี่ยออกประโคมมาหลายข่าวมากๆว่าเฮ้ยอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายของหัวเหว่ยแล้วก็อาจจะไม่มีมือถือหัวเหว่ยอีกแล้วหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีภาพนะครับจริงๆเนี่ยของ Huawei Mate สี่สิบ Pro Porsche Edition Porsche หรือว่า Porsche Design นะครับหลุดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ภาพเอาไว้ให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะครับ หลังจากที่ดูเจ้าภาพแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้าง ผมคิดว่าส่วนตัวผมเองนะ ผมคิดว่าสวยกว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่รูปเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro ด้วยนะครับ คือทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ แต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับ เหมือนเจ้าตัว พี สี่สิบ Pro นะครับ ก็คือเป็นกล้อง กล้องหน้าเนี่ยมาด้วยกัน สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีกล้องธรรมดาแล้วก็มี depth sensor นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ปรับเปลี่ยนนิดนึงตรงที่เจ้าตัว depth sensor เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นกล้อง ultra wide ก็ได้เวลาที่เราจะถ่ายพวก group selfie นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น option ที่ดีกว่า แล้วส่วนด้านข้างเนี่ยก็ยังเขาก็ยังจะคงเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็น waterfall display นะครับ ส่วน รูปที่หลุดออกมาอีกเนี่ยก็จะเป็นรูปของกล่องนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง คือสเปคเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro เนี่ยจะใส่นะครับเจ้าตัว RAM เนี่ยมาให้เราถึง สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ตัว ROM เนี่ยมาให้เราเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ แต่ว่า คือทุกคนที่ซื้อเจ้าตัว เอ็น เอ็ม card นะครับของหัวเว่ยเนี่ยสามารถใส่ได้อยู่แล้วนะครับทุกรุ่นเลยของทางหัวเว่ยในตอนนี้นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับก็จะเดี๋ยวผมจะใส่รูปเอาไว้แล้วกันนะครับ คือ จะเป็นเจ้ารูปนะครับของเจ้าตัวการถ่ายดวงจันทร์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับหลักแรก ๆ เลยของทางหัวเว่ยเขาเป็นคนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทางหัวเหว่ย Mate สี่สิบ Pro เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นเหมือนกันนะครับ ก็รูปเนี่ยที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับคือเป็นการถ่ายดวงจันทร์ตอนกลางวันของเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยการสถิติการซูมเนี่ยจะทำลายล้างนะครับมือถือทุกค่ายที่อยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งผมดูจากรูปแล้วเนี่ย คือทำได้ดีมากๆ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวรูป original จริงๆของมันเนี่ยมีการ crop มากเยอะมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีก สามสี่ วันนะครับ สี่ห้า วันเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่าเจ้าตัว Huawei Mate สี่สิบ Pro เนี่ยมันมีดียังไงบ้างนะครับ ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Honor นะครับ คือทาง หัวเหว่ยเองเนี่ยมี มตินะครับที่จะขายเจ้าตัว Honor มือถือค่าย Honor ตัวนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หัวเหว่ยเนี่ยมีปัญหากับทางอเมริกานะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะ ต้องการชิปเซตเนี่ยเพื่อจะมาใส่ในมือถือของเขาเองเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาดูสถิติเนี่ยนะครับ คือทางหัวเหว่ยกับ Honor เนี่ยนะครับยอดขายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือคือยอดขายของทาง Honor เนี่ยเป็นมือถือ สมาร์ทโฟนระดับกลางที่สามารถจับต้องได้แล้วก็สเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับทางหัวเหว่ยนะครับ ฉะนั้นคือเขาเนี่ยมี plan และส่วนยอดขายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกือบเท่ากันเลยนะครับเขาก็ตอนนี้เนี่ยเลยต้องการที่จะขายเจ้าตัว Honor นะครับ แต่คือถ้าถามผมเองเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า คือยิ่ง Honor เนี่ยหลุดออกมาจากหัวเหว่ยได้มากแค่ไหนเนี่ย คือทาง วงการมือถือหรือว่าการที่ Honor ที่จะได้ชิปเซ็ตการใช้ จี เอ็ม เอส หรือว่า Google เนี่ยนะครับก็มีโอกาสมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ potential buyer หรือว่าคนที่ค่ายมือถือที่ต้องการจะซื้อ Honor อันดับหนึ่งเลยก็คือเจ้าเสี่ยวมี่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่มาดูสถิติเนี่ยนะครับคุณของมิงชิคัวเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ บอกเราว่า หัวเหว่ยเนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีชิปเซ็ตที่จะเอามาขายหรือว่าเอามาใส่ในเจ้าตัวมือถือเนี่ย ก็อาจจะต้องออกจากตลาดมือถือไปนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เซอร์เซอร์เซอร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
Helele, helele.